มาแล้วมาอยู่มาต่อนะครับสำหรับแรงงานกัมพูชาที่หนีความอดอยากจากประเทศตัวเองลักลอบเข้าเมืองไทยผิดกฎหมายล่าสุดนี้กองทัพภาคที่หนึ่งเจ้าหน้าที่สามารถรวบตัวแรงงานกัมพูชาได้มากกว่าห้าสิบคนสภาพคืออิดโรยหิวโซแล้วสารภาพเลยว่าสิ้นไร้หนทางรัฐบาลกัมพูชาไม่เหลียวแลต้องกลับมาตายเอาดาบหน้าครับวันนี้แปดกันยายนหกแปดนะครับกองทัพภาคที่หนึ่งโพสต์บอกว่ากองกำลังบูรพาชุดเฉพาะกิจอรัญญประเทศได้เข้าตรวจสอบพื้นที่บริเวณท้ายหมู่บ้านกุดหินอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับหลังได้รับแจ้งจากสายข่าวในพื้นที่ว่ามีการลักลอบข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านจากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวแรงงานชาวกัมพูชาจำนวนห้าสิบคนเป็นผู้ชายสามสิบสามผู้หญิงสิบเจ็ดขณะกำลังเดินเท้าเข้ามาในพื้นที่สภาพของแรงงานทั้งหมดดูอิดโรยและหิวโหยเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแรงงานเหล่านี้เขาบอกนะครับพวกเขาเคยทำงานในประเทศไทยมาก่อนแต่จำเป็นต้องเดินทางกลับประเทศกัมพูชาเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องจากมาตรการควบคุมการเข้าออกที่เข้มงวดของทั้งสองประเทศแต่เมื่อกลับไปถึงภูมิลำเนาเรียบร้อยแล้วกลับไม่มีงานทำและขาดรายได้ประกอบกับรัฐบาลกัมพูชาไม่ได้มีมาตรการช่วยเหลือใดๆจึงตัดสินใจยอมจ่ายเงินค่าเดินทางให้กับคนนำทางหัวละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเพื่อกลับมาตายเอาดาบหน้าในประเทศไทยอีกครั้งพวกเขายังเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าได้ติดต่อผู้นำทางชาวกัมพูชาสามคนเพื่อนำพาข้ามแดนมาตามเส้นทางธรรมชาติเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับแต่ระหว่างทางก็ถูกเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมพบซะก่อนโดยผู้นำทางทั้งสามคนอาศัยช่วงชุลมุนวิ่งหลบหนีไปในไร่อ้อยเหลือไว้แต่แรงงานชาวกัมพูชาที่ถูกจับกุมตัวไว้ได้ทั้งหมดเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแรงงานชาวกัมพูชาทั้งหมดที่จับกุมได้ส่งสภ.คลองน้ำใสเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปครับด้านพันเอกชัยนรงค์กาศรีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศก็บอกเลยว่านับตั้งแต่วันที่มีคำสั่งปิดด่านชายแดนตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนถึงแปดกันยายนหกแปดทางหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่ลักลอบเข้าเมืองได้รวมแปดสิบสี่ครั้งเป็นจำนวนแรงงานชาวกัมพูชามากกว่าสามร้อยยี่สิบเก้าคนการจับกุมครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสิ้นหวังของประชาชนชาวกัมพูชาที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดด้วยตนเองเนื่องจากขาดการดูแลจากรัฐบาลในประเทศบ้านเกิดที่กดดันให้ประชาชนเดินทางกลับประเทศและไม่มีการช่วยเหลือแต่อย่างใดนะครับ